ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอาหารญี่ปุ่น Tsubohachi นะครับ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นมาจากฮอกไกโดเลยนะ
เขาชื่อเมนูอะไรนะครับ
โทคุโมริโกโบเระซูชิครับ เป็นซูชิหน้าล้น
โอ้ย
ด้านนี้จะเป็นแซลมอนครับ
แซลมอน
ตรงกลางเป็นไข่ปลาแซลมอน แล้วก็ด้านขวาเป็นปลาทูน่า อันนี้เป็นซี่โครงหมูย่างครับ แล้วก็เป็นไก่ซูกุเนะ เป็น pork rib ซูกุเนะครับ ใช่
จะเห็นได้เลยว่านะครับอาหารญี่ปุ่นไม่ง่ายเนาะความพิถีพิถันที่ต้องใช้ความเคยชินใช้ประสบการณ์นะครับในการทำเนาะจนมาเป็นแบบนี้ได้นะครับวัตถุดิบทุกอย่างเลือกมาอย่างดีแล้วนะครับทำให้รสชาติออกมาดีนะครับ
โอเคและนี่ก็คือทั้งหมดของผลงานเราใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่แล้วของเรามีแค่ด้านหน้านะฮะ
ด้านหน้า ด้านหน้านะฮะ
อันนี้เชฟเขาไปเพิ่มมาเนาะเป็น
ใช่ อันนี้เป็นเพิ่มเนื้อปลาเข้ามาครับ
ซูชิหน้าล้นไป
ครับ
ทานยังไงครับวันนี้
ด้านนี้จะเป็นแซลมอนครับ
แซลมอน
ตรงกลางเป็นไข่ปลาแซลมอน แล้วก็ด้านขวาเป็นปลาทูน่า
เขามีทูน่าคนด้วยใช่ไหมเห็นไหม
ใช่
โอเค
ผมเลยถามไปก่อนเลยว่าคือมันมี
ใช่ครับ
ผมต้องเอาวันนี้ลงมาเหรอ
อะไรบ้าง
ใช่ครับ
อุ้ย อุ้ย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 ไม่ได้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 ต้องกิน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 
อุ้ย ไม่ได้ มันเป็นทูน่าสับใช่ไหมอันนั้นนะ
เป็นทูน่าสับแล้วเราก็ปรุงรสเพิ่มครับ
อ๋อ
ใช่ เราจะปรุงสูตรเฉพาะของเรา
อร่อยว่ะผมชอบทูน่าอยู่แล้ว
นี่เอาบนสุดนี่จะง่าย
มีแซลมอนติดไปด้วย
นี่เห็นไหมวิธีกิน ครับเพื่อคุณผู้ชม
ตอนนี้คือตลก
ของจริง วาซาบิเขาสดจริงใครนะจบนะ
โอเคมาพูดถึงเมนูอื่นบ้างดีกว่านะฮะเมนูชื่ออะไรบ้างครับ
อันนี้ตัวแรกเลยจะเป็นซอสเทอริยากิ
ครับ
เล็กกี่ป้าย
ครับอันสองก็เป็นไข่ปลาเมนไตอันนี้ก็จะเป็นมายองเนสแล้วก็ชีสมอสซาเรลล่าชีส
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ส่วนนี้ก็
อันนี้เป็นหัวไชเท้าฝนกับพอนสึนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นโอโคโนมิ ก็เรียกว่าโอโคโนมิใช่ปลาแห้ง
วันนี้ก็คือปลาแห้ง จะบอกว่าที่เนี่ย แน่นตับ
อ่ะชิมเลยดีกว่าพูดอย่างนี้แล้ว
แน่นตับอ่ะ
โอเคผมลองนี้แล้วนะเมนไตโกะใช่ไหมครับเมนไตโกะมันคืออะไรอะครับ
ใช่ครับมีแต่เขาเรียกไข่ปลาขอด
Fun fact เมนไทโกะคือไข่ของปลาคอดมีลักษณะเป็นเม็ดเล็กๆ สีส้มอัดติดกันเป็นก้อน เมนไทโกะมักนำไปหมักกับพริกเพื่อปรุงรสเผ็ด เรียกว่าคาราชิเมนไทโกะ
อร่อยอ่ะไก่ไม่แข็งเลยอ่ะนิ่มมากครับ
คือจริงๆมันเขาเอาไว้ทานกับเครื่องดื่มเข้าเลยมันจะพอดีเลยตามผมแล้วนี่นะโอโคโนมิ
ใช่ครับ
เฮ้ยอร่อย ผมชอบปลาแห้งอะไรอย่างนี้อยู่แล้วผมพูดไม่ถูกอ่ะคือมันโฮะ <laughs> พูดภาษาเหนือแหละ <laughs> มันไปด้วยกันได้นะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวยืนพื้นตัวนี้นะตัวนี้น่าจะยืนพื้น แล้วก็ที่เหลือก็คือแบบเติมมาถูกไหมฮะก็คือว่าทุกคนก็น่าจะมีรสชาติเบสแบบนี้เดี๋ยวก็คือเพิ่มซอสเพิ่มอะไรไป
ใช่ครับ ใช่ เป็นท็อปปิ้ง
จริงๆมันคือไก่สับเหรอครับหรือมันคืออะไร
ใช่ครับ เป็นไก่บดอาจจะมีสูตรของเราโดยเฉพาะเหมือนกัน หลายอย่าง
คือเวลาเราไปกินไก่เสียบไม้ที่อื่นมันจะรู้สึกบางทีมันแข็งไก่มันแข็งแต่อันนี้คือแบบมันเหมือนเบอร์เกอร์ที่นุ่มอ่ะ
เออใช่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 มัน feel เหมือนเบอร์เกอร์
ไม่เหมือนเบอร์เกอร์ที่ไม่แข็งเลยอ่ะเฮ้ยอันนี้ผมว้าวนะอันนี้คือ signature ร้านเลยป่ะ
signature ครับ ใช่
ส่วนอันนี้นี่เราต้องแทะโชว์ป่ะ
อันนั้นเป็นหน้าที่คุณแล้ว
ผมก็แทะไม่ได้เก่งด้วยเด็ก
อันนี้คือซี่โครงหมูถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ลุ้นเลยเนี่ยลุ้นตามไปเนี่ย อุ้ยมันยุ่ยมากเลยอ่ะ
เปื่อยๆกำลังดี
หมดชิ้น
เห็นไหมว่ามันยุ่ยออกมาเลยแล้วมันก็จะร่วงแล้วด้วย
คือน้ำลายตามมะเนี่ย
เปื่อยจริงแต่ก็ไม่ยุ่ยจนเกินไปใช่ไหมครับเฮ้ยผมว่ามันพอดีมากๆนะความสุกพอดีนี่ก็คือสิ่งสำคัญนะไม่นึกเลยนะว่าแบบ
ใช่ครับ ครับ
จะมีเมนูแบบนี้แบบในร้านในเมืองทองอะไรเงี้ยอีกอันไหมอันนี้ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่ง
นี่เป็นชุดซาซิมิโทคุโมริครับซาซิมิรวม
โทคุโมริ
ก็คือเป็นชุดใหญ่ใช่ไหมครับ
ชุดใหญ่เลยครับใหญ่ละ
มีอะไรบ้างครับในนี้
ฮอกกิไก่เป็นหอยปีกนกปลาฮามาจิอันนี้จะเป็นทูน่าซาบะดองครับแซลมอนหอยเชลล์อามาบิกุ้งหวานไข่ปลาแซลมอนทาโกะแล้วก็อิกะ
ผมสงสัยมานานแล้วทาโกะกับอิกะต่างกันยังไงครับ
หมึกยักษ์กับหมึกตัวน้อยอ่ะ squid octopus ใช่
squid กับ octopus ใช่ไหม อันนี้จะเป็นอิกะอันนี้จะเป็นทาโกะก็คือเอาเป็นว่าหมึกธรรมดากับหมึกยักษ์แล้วกันเอางี้ดีกว่า
อืม ใช่ครับ
เอาเลยเปิดแล้วล่ะเป็นงั้นนะ
อันนี้มันยังอยู่นะ
ดีครับ
อุ้ย
แย่แล้ว หมึกดิ้น
กำลังจะพูดเลยปกติมันจะมีเหนียวแต่นี่คือ มันกินไม่ได้เลยอ่ะ
มันละลาย
มันคือคำว่ากินไม่ได้เลยมันเป็นเรื่องของรายละเอียดที่ไม่รู้จะพูดยังไงเขาจัดมาให้เลยว่าเนี่ยคุณกินง่ายนะแล้วมันเป็นรสชาติแบบพรีเมียมไปเลยอ่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากลองเทียบให้วิธีการหั่นที่มันไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะอันนี้มันชัดเจนมากเลยเนาะคือด้วยลายด้วยความหนาใช่ไหมครับที่มันมากับซูชิกับที่มันมาแบบซาชิมินี่มันแตกต่างกันชัดเจนมาก
ใช่ครับไม่เหมือนกัน
สุดยอด
แต่ผมอยากลองอันนี้ครับไม้ไผ่ ไม่ใช่ ทูน่าครับ ไม่คาวเลย
ใช่
ทูน่าจริงๆอ่ะเอาแค่ทูน่าอย่างแรกก็ใครกินแล้วแบบรู้สึกคาวง่ายมันจะรู้สึกว่ามันคาวแต่นี่ไม่ใช่เนาะคนถึงชอบกินแซลมอนไงบางทีมีแซลมอนกับทูน่าเนาะเพราะรู้สึกว่ากินทูน่าแล้วมันแบบมันจะคาวจะอะไรเงี้ยแต่เนี้ยใช้ได้ไม่คาวกินง่ายอะไรของคุณคืออะไรนะ
อีกอันหนึ่งฮามาจิอันนี้คาวง่ายมาก
ไขมันมันเยอะ
ไขมันเยอะ
ใช่
ใช่ไหมเดี๋ยวมาลองดูเนี่ยตัวนี้หลายที่คาวกว่า เนียนมากคือมันมีคาวอยู่แล้วเพราะมันคือปลา
ใช่ครับ
แต่มันไม่ได้ฉุนขึ้นมา
มันไม่ใช่ความคาวระดับที่ทานไม่ได้อะคือบางคนเจอซาชิมิที่คาวแล้วเขาจะเหมือนกับไม่อยากกินไม่ชอบไปเลยตอนนี้กินได้แน่นอนนะครับอันนี้มีเห็นมีเลมอนมาด้วยทานยังไง
ทานตัวเนื้อโดยเฉพาะเลยครับเพราะว่าที่เราโปะเลมอนเพื่อต้องการให้รสชาติเลมอนซึมเข้าไปในเนื้อมัน
ทานเฉพาะหอย
หรือถ้าชอบรสชาติเลมอนมากก็เอาออกมาบีบใส่เพิ่มเข้าไป
อ๋อ
ใช่ครับอันนี้ฮอตเตะครับหอยเชลล์
โฮตาเตะ รสชาติเลมอนติดจริง
คือมันเป็นการเสิร์ฟแบบพิเศษป่ะครับที่ต้องมาประกบกับเลมอนแบบเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับต้องเสิร์ฟแบบนี้ถึงรสชาติตัวมันถึงจะออกมาเพิ่มมากขึ้น
คือ
มันรสชาติมันสดชื่นนะ
ถ้าด้วยตัวมันตัวเองอ่ะมันก็อาจจะไม่มีรสชาติใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันจะมีแต่กลิ่นทะเลกุ้งหวานแล้วก็ทานที่ตัวเขา
แต่
เขาทำยังไงให้มันเป็นอย่างนี้ครับ
ปอกเปลือกเราจะปอกแค่ตรงกลางมันออกเฉยๆ
อย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ครับ
มือเลยนะตอนนี้แล้ว
ครับผม
มันหวานจากอะไรครับอามาเอบิ
เป็นรสชาติตัวเขาเองเลยโดยเฉพาะใช่
เอาเหรอผมนึกว่าอามาเอบิคือเป็นเอบิที่เอาไปทำให้หวาน
อ๋อไม่ครับเป็นตัวเขาเลย
สัตว์โลกมันตายมาให้เรากินแล้วเราก็ถือว่าทำหน้าที่ของมันให้เต็มที่แล้วกันนะ
ใช่ <laughs>
Fun fact อามาเอบิแปลตรงตัวว่ากุ้งหวานเป็นกุ้งขนาดเล็กสีชมพูรสหวานเป็นเอกลักษณ์เนื้อนุ่มเด้งนิยมทานโดยไม่ปรุงรสเพื่อสัมผัสรสชาติมีโปรตีนสูงไขมันต่ำและอุดมไปด้วยวิตามิน
อีกตัวแล้วกันหอยปีกนกใช่ไหมครับ
ใช่ครับหอยปีกนก
หอยปีกนกสรุปเป็นหอยหรือเป็นนกครับ
เป็นหอย
เป็นหอย นี่ก็กรึบๆเหมือนกันเนี่ยคล้ายๆปลาหมึก
มาแล้ว
ไม่ตั้งใจโอเคครับนี่ก็คือซาชิมิชุดใหญ่
ใช่ครับ
สดจริงอร่อยจริง นะฮะโอเคจากที่เราทำอาหารกันมารีวิวอาหารกันไปวันนี้เรามาคุยเรื่องเชฟบ้างดีกว่า
ได้
นะครับเริ่มมายังไงทำไมถึงมาทำอาหารญี่ปุ่นได้
หางานทำจากเด็กต่างจังหวัดมาหางานทำในเมืองใช่
เชฟเรียนอะไรมา
อ๋อผมจบช่างมาครับใช่
จบช่างมา
ช่าง
จบช่างมา
เดี๋ยวนะ จบช่างมาแล้วมาจบตรงนี้ได้ไงฮะเนี่ย
คือพี่ชายมาทำก่อนแล้วก็ชวนเรามา
ก็คือพี่ชายเป็นเชฟอาหารญี่ปุ่นป่ะฮะ
ใช่ ใช่ครับคือทำร้านเดียวกันแต่เขามาทำก่อนเขาก็ชวนมาทำด้วย
อ่าฮะ
อืม
เราเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วทำกับข้าวกินเองทุกวันอย่างเงี้ยเราดูสื่อพวกนี้เยอะด้วยใช่
แล้วเมื่อก่อนทำอาหารอะไรครับ
จะเป็นอาหารไทยครับส่วนมากทำกับแม่ใช่ทำขายที่บ้าน
อาหารไทย แล้วตอนมาทำญี่ปุ่นแรกๆเนี่ยยากไหมหรือว่าตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างตอนแรก
ตอนแรกตื่นเต้นครับเราอยากทำมากดูสื่อพวกเนี้ยมันตั้งแต่เด็กเราชอบดูรายการทำอาหารอะไรพวกเนี้ยบ่อยมาก
ดูอะไรบ้างเมื่อก่อน
ก็เชฟกระทะเหล็กหลักๆเลยครับแล้วก็เสพของ
อ๋อ
YouTube แบบต่างประเทศอย่างเงี้ย
สมัยคุณชาคิดเลยไหม
ประมาณนั้นเลยครับใช่
โอ้โหดึกๆนะแล้วมันชอบมาดึกๆนะ
ก็แสดงว่าในใจก็ลึกๆก็อยากทำอาหารญี่ปุ่น
ใช่ครับอยากทำ
อยู่แล้วตอนแรกมาทำ Tsubohachi เลยปะใช่ไหมครับ
Tsubohachi เลยครับแบรนด์แรกเลย
แล้วมาวันแรกนี่จำได้ไหมว่าเขาให้เริ่มทำอะไรก่อน
อย่างที่บอกครับคือเข้าครัวสลัดก่อนเลยครัวสลัดครัวทอด
อ๋อเรื่องจริง
อ๋อ แล้วสลัดก็คือทำได้เลยปะหรือว่ามันยาก
ทำได้เลย ไม่ยากครับแต่เราต้องจำ recipe ของเราให้ได้น้ำหนักอะไรพวกนี้ประมาณนั้นมาก
เออ สลัดมันน่าจะยากกันตรงที่แบบเราอะไรนะตวงผักปะ
ใช่ครับตรงผักแล้วทำผักยังไงให้มันไม่ช้ำด้วย
อ๋อคือ
อีกเรื่องหนึ่งก็เราก็ต้องใส่ใจมันหน่อยเบาๆกับมันหน่อยมัน
วิธีพิถันเหมือนเลี้ยงลูก <laughs>
ใช่มันเลี้ยงลูกพวกนี้
เมนูไหนที่คิดว่าเป็นเมนูที่แบบลำบากมากสำหรับเราตอนแรกๆ
ก็นี่แหละครับเป็นของกุ้งทอด
อ๋อ
ก็
สรุปคือเรา
คือเราคือเป็นเชฟตอนแรกๆเนี่ยแหละใช่ไหม
ใช่ผมเริ่มให้เลย
เป็นกระจกเงาสะท้อนให้
แสดงว่าเชฟก็เข้าใจเราสิเวลาจะไม่กล้าเอามือจุ่มลงไป
<laughs> ใช่ครับผมเข้าใจผมเข้าใจ
หรือว่าอะไรอย่างนั้นนะ
ใช่
เออแอบเห็นนะคุณโชว์แขนคุณหน่อย
นี่ครับ
เนี่ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
บาดแผล
แผลน้ำมันกระเด็น
อันนี้ก็แผลจากน้ำมันกระเด็นบ้างแบบใช่
อ๋อนักรบต้อง
ต้องมีบาดแผล
ใช่ต้องมีบาดแผลคือเจ็บต้องให้มันจำแบบว่าเรารู้สึกไม่รู้สึกแล้วอะไรประมาณเนี้ย
ตอนนี้เชฟคือเป็นเชฟใหญ่ของที่นี่
ใช่ครับถ้านับก็คือรองลงมาจากยามาซังเป็นผู้ช่วยยามาซังอยู่ตอนนี้
แล้วกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยต้องฝึกฝนหรือต้องเจออะไรมาบ้างมีเรื่องเล่าอะไรบ้างไหม
ก็ฝึกฝนของแบรนด์นี้ฝึกฝนรายละเอียดทุกอย่างเก็บผู้พักรักจำจากยามาซังด้วยก็คือเวลาเขามาเนี่ยเราก็แอบดูของใหม่ๆที่เขาเอาเข้ามาแล้วก็มันมีช่วงหักเหคือช่วงโควิดเราออกไปหางานใหม่แล้วก็ไปเก็บจากข้างนอกเข้ามาจังหวะเรากลับมาก็มันเป็นจุดพีคเลยครับว่าพิสูจน์ตัวเราว่าเราทำได้
อืม
ตอนนั้นนี่เชฟผ่านความกดดันตรงนั้นมาได้ยังไงมีอะไรเป็นแรงบันดาลใจหรืออยากเก่ง
อยากเก่ง คืออยากเก่งอยากรู้ผมเป็นคนชอบเรียนรู้แบบว่าถ้าเราชอบเราก็จะเรียนเขาไม่ให้เราก็จะดูเขาไม่ให้เราก็จะเอา คือทำไงก็ได้ให้เราออกมาได้
ด้วยความที่ว่าเชฟเนี่ยน่าจะเป็นต้นแบบให้กับเด็กที่อาจจะไม่มีประสบการณ์ในการเป็นเชฟมาก่อนแล้วแบบมาเป็นเชฟได้เชฟว่ามีคำเทคนิคอะไรในฐานะที่ตัวเองผ่านมาก่อนว่าถ้าจะเป็นเชฟอาหารญี่ปุ่นอย่างเงี้ยคุณต้องเตรียมตัวยังไงหรือว่าต้องเริ่มต้นยังไง
ครับ เข้าใจกับความอดทนมาก่อนอันดับแรก
เข้าใจแล้วก็อดทน
ใช่ครับเขาเรียกว่าความใส่ใจอีกอย่างหนึ่งถ้ามีความใส่ใจทุกร้านต้องเหมือนกันความใส่ใจอันดับหนึ่งสำคัญที่สุดประมาณนั้น
ความอดทนก็น่าจะอย่างที่เชฟบอกนะว่าโอเคมาถึงปุ๊บ
ใช่ครับความอดทน
ทำสลัดทิ้งขยะอะไรก็ทำไปก่อน
ใช่ทำไปก่อน
แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะเขาเรียกอะไรเราจะไปอาศัยเวลาที่เราแบบเดินทิ้งขยะผ่านเขาตักปลาแล้วสังเกตด้วยหางตาแล้วแบบว่าเขาทำยังไงถูกไหม
ใช่ครับเวลารุ่นพี่ทำยังไงเราก็แอบดูก่อนเพราะว่ามาใหม่ๆเขายังไม่ค่อยสอนหรอกแต่เขาจะให้เราดูทุกคนมีทริคส่วนตัวของตัวเองเราจะจำของใครว่ามันดีกว่ากัน เนี่ยนะครับ
คือเขาเรียกอะไรว่า standard มาตรฐานเหมือนกันมียกตัวอย่างไหมอะไรที่คิดว่ามันแตกต่างเป็นสไตล์ของตัวเอง
ใช่เหมือนกัน วิธีการหั่นวิธีการใช้อุปกรณ์ให้ถูกหลักกับของที่เราจะทำประมาณนี้ใช่
ไอ้อย่างตะเกียบเมื่อกี้เนาะตะเกียบปลาที่ผมถามว่าใช้ตะเกียบธรรมดาได้ไหมผมว่านั้นก็ต้องมีเหตุผลในการใช้แหละ
ใช่ครับ ใช่ เพราะว่าที่เห็นเลยมันคือเหล็กมันคืออลูมิเนียม
เออ
มันเย็นมันเลยเอาไว้คีบปลา
อ๋อคือมันทำให้ปลามันยังสดอยู่ตั้งแต่คีบเลยคือถ้าเป็นไม้บางทีมันเปียกมันอะไรมันก็รสชาติปนกัน
ใช่ ใช่มันเปียกแล้ว มันร้อนคือพูดง่ายๆว่าอุณหภูมิของตัวเขาทำมาเพื่อเก็บความเย็นเก็บความร้อน
มันเก็บความร้อน แล้วอย่างนี้ความยากของการเป็นเชฟอาหารญี่ปุ่นเนี่ยเชฟว่ามันคืออะไร
ความอดทนกับความปราณีตนี่แหละครับรายละเอียดวัตถุดิบต่างๆที่เขามีมาของญี่ปุ่นรายละเอียดเขาลึกมากบางอย่างเราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองบ้างจากรุ่นพี่บ้าง
บางคนอาจจะเคยบอกว่าเป็นเชฟแล้วสบายจริงไหม
ไม่จริงครับผมไม่เคยเห็นเชฟสบายสักคนนะ
เหมือนกับว่าแบบไม่ต้องเจอลูกค้าไม่โดนลูกค้าว่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่มีทางต่อให้เชฟระดับซูเปอร์ขนาดไหนก็โดนลูกค้าบ่นอยู่ดีถ้าลูกค้ากินแล้วไม่ถูกปากเขา
คือเป็นเชฟเนี่ยก็มีความกดดันที่บอกว่าต้องอดทนแล้วแต่การที่ตอนนี้เชฟบิวเป็นเชฟระดับหัวหน้าเนี่ยแล้วความท้าทายมันคืออะไร
ก็คือเราต้องทำให้ทุกคนยอมรับเราให้ได้นั่นแหละมันคือสิ่งที่ต้องทำให้ได้เลยทุกคนต้องยอมรับเราแล้วเราให้เกียรติเขา
ซึ่งใครที่เข้ามามือหมงใหม่เชฟสอนหมดกันหมด
สอนหมดครับหน้าร้านเดี๋ยวสานต่อกันอีกทีหนึ่งคือให้เป็นให้ได้น้องคนไหนอยากรู้จริงๆหรือสงสัยจริงๆก็ถามโดยตรงก็ได้เราจะวาง standard ร้านไว้ให้
จากวันนั้นวันแรกที่ทำต้มผักกาดมาจัดสลัดแล้วจนมาถึงตอนนี้ได้เป็นเชฟใหญ่เนี่ยได้เรียนรู้อะไรบ้าง
โอ้โห มันเยอะมากเยอะมากจริงความใส่ใจความอดทนความปราณีตความอยากที่ จะรู้อยากที่จะเป็นอยากที่จะเก่งใช่
ความอดทนที่เชฟว่านี่คือมันอดทนยังไงอดทนขนาดไหน
อดทนเพื่อจะเก่งอดทนคำ complain จากลูกค้าอดทนคำบ่นจากหัวหน้า
อยากจะได้ข้อคิดในสายอาชีพเชฟเนี่ยถ้าสมมติว่าเราโตแล้วมันติดบางวันเจอลูกค้าว่าบางวันเจอลูกน้องอย่างนั้นอย่างนี้ยังจะผ่านตรงนั้นเนี่ยเชฟ
จำข้อผิดพลาดครับเราข้อผิดพลาดเป็นบทเรียนถ้าเมื่อไหร่ที่เราเจอด่าผมจะจำคำด่ามากกว่าคำชมเพราะว่าถ้าเขาด่าเราแสดงว่าเรายังผิดแต่ถ้าเขาชมแสดงว่าเราดีแล้วเราไม่จำเป็นต้องขอแล้วก็หาความรู้ให้มากกว่าเดิม
ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวฝากบทเรียนหน่อยว่ามีคำแนะนำอะไรบ้างครับ
ครับ ถ้าอยากเป็น ลองเตรียมใจมาดูครับ เตรียมใจเตรียมความอดทนศึกษามาก่อนสักหน่อยก็ได้ ถ้าเราชอบจริงๆนะไม่ยากทุกอย่างไม่ยากทุกคนทำได้แน่นอน 100%
แล้วนั่นก็คือทั้งหมดนะครับของเชฟบิลในวันนี้นะครับเชฟใหญ่แห่ง Tsubohachi ร้านอาหารชื่อดังจากฮอกไกโดนะครับที่มีสาขาตั้งอยู่ในเมืองทองธานีของเรานะครับผม
ใครที่เนาะอยากจะเดินสายเชฟหรืออะไรเงี้ยสมัยนี้ผมว่าความรู้มันมีให้ดูเยอะแยะเนาะแต่ว่าไอ้ความที่มันแบบมันสอนกันไม่ได้อย่างเช่นความอดทนหรือความช่างสังเกตอะไรเงี้ยความมองให้ลึกความเพียรพยายามเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากันดังนั้นก็ลองเอาความรู้ที่ได้จากวันนี้จากเชฟบิวเนี่ยไปลองปรับใช้กันดูน่าจะเป็นประโยชน์เนาะแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณเชฟบิวอีกครั้งด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ ตอนหน้าเราจะไปคุยกับใครพาไปดูเรื่อง insight ใดๆในเมืองทองธานีนะครับรอติดตามกันได้หรือถ้าใครมีข้อสงสัยอยากรู้เรื่องอะไรอยากให้เราไปคุยกับใครก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ
คอมเมนต์ได้นะแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่องของเรานะครับ Facebook และ YouTube Impact Career นะครับแล้วก็รายการ Made in เมืองทองด้วยครับ
เพราะเมืองทองไม่ใช่แค่ตึก
แต่คือวิถีชีวิตครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ